คนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มกำนันชัยและลูกน้องคนสนิทขณะนั่งรถกระบะกันกระสุนมุ่งหน้ากลับบ้านพักในจังหวัดสงขลาจนเสียชีวิตทั้งคู่เหตุยิงถล่มกันด้วยอาวุธปืนสงครามเกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถหน้าร้านข้าวมันไก่ไพบูลย์เส้นทางถนนสายสงขลาระโนดพื้นที่หมู่ 1ตำบลชิงโคอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 23 สิงหาคม 2556 ซึ่งพันตำรวจตรีนฤทธิ์สุวรรณสะอาดร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรสิงหานครรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนพ.พึ่งต่อเต่า368สงขลาถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามพรุนทั้งคันภายในรถพบศพผู้เสียชีวิต2คนทราบชื่อคือนายสิทธิชัยชุมอินหรือกำนันชัยเป็นกำนันตำบลวัดจันทร์อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาและนายประสิทธิ์ลิมจู้ลูกน้องคนสนิทโดยทั้งสองถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงคราม M16 อาก้าและ 9 มม.จนพรุนทั้งร่างในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนทั้ง3ชนิดตกอยู่รวม 80 ปลอกทั้งนี้รถคันดังกล่าวเป็นรถกระจกกันกระสุนทั้งคันแต่ไม่สามารถต้านทานแรงกระสุนที่คนร้ายยิงได้ขณะเดียวกันภายในรถยังมีกล้องวงจรปิดติดไว้หน้ารถด้วยจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสิทธิชัยและนายประสิทธิ์ได้ขับรถกระบะคันดังกล่าวมุ่งหน้ากลับบ้านพักในอำเภอสทิงพระระหว่างทางมีคนร้ายไม่ต่ำกว่า3คนขับรถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นไททันสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับตามประกบก่อนใช้อาวุธสงครามทั้งอาก้า M16 และ 9 มม.ยิงถล่มเกือบ100 นัดส่วนสาเหตุคาดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวและการเมืองท้องถิ่นซึ่งกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีรวมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ภายในรถของผู้ตายเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายทั้งนี้นายสิทธิชัยหรือกำนันชัยเป็นหนึ่งในกำนันคนดังในจังหวัดสงขลาโดยก่อนหน้านี้เคยถูกลอบยิงมาแล้วครั้งหนึ่งแต่รอดมาได้ก่อนที่คู่อริซึ่งคาดว่าจะเป็นคนยิงถูกยิงถล่มด้วยอาวุธปืน M16 จนเสียชีวิตต่อมาสารวัตรกำนันและผู้ใหญ่บ้านในตำบลวัดจันทร์คนสนิทของกำนันชัยได้ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต2ศพเจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุเชื่อมโยงกัน 24 สิงหาคม 2556 พันตำรวจเอกอัมพลบัวรับพรผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนคลี่คลายคดีได้เรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนทั้ง 3 ชุดและทีมสืบสวนเพื่อสรุปความคืบหน้าของคดีทั้งผลการสอบสวนพยานภาพจากกล้องวงจรปิดเบาะแสของกลุ่มคนร้ายและเบาะแสรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุซึ่งคดีมีความคืบหน้าไปมากพันตำรวจเอกอัมพลเปิดเผยว่าจากข้อมูลที่ได้ขณะนี้คาดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะสามารถออกหมายจับคนร้ายซึ่งเป็นทีมสังหารได้อย่างน้อย1คนจากที่คาดว่าน่าจะมีทั้งหมด5คนโดยผู้ต้องสงสัยรายนี้เป็นคู่อริเก่าของนายสิทธิชัยและเจ้าหน้าที่มีข้อมูลและประวัติอยู่แล้วโดยจากการตรวจสอบรูปพรรณสันฐานจากภาพวงจรปิดพบว่าใกล้เคียงกันขณะนี้รอเพียงพยานยืนยันอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้ยังรอผลการตรวจพิสูจน์ปลอกกระสุนปืนอาก้าและ M16 ที่ใช้ยิงถล่มว่าตรงกับที่เคยยิงถล่มนายสิทธิชัยเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2551 และยิงผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งลูกน้องคนสนิทของนายสิทธิชัย2ศพในตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาหรือไม่เนื่องจากทั้งสองคดีคนร้ายใช้อาวุธปืนทั้งอาก้าและ M16 หากพบว่าตรงกันก็จะทราบกลุ่มคนร้ายทันทีเนื่องจากเป็นคดีที่เชื่อมโยงกันขณะเดียวกันได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเชิญภรรยาของนายสิทธิชัยมาสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งต่างๆรวมถึงเร่งสอบพยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์ให้มากที่สุดมีรายงานว่าสำหรับสาเหตุของการยิงถล่มกำนันสิทธิชัยนั้นเริ่มต้นมาจากความขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอสทิงพระกับฝ่ายตรงข้ามที่มีการบาดหมางกันมาตลอดระยะเวลากว่า 6 ปีนอกจากนี้มีรายงานจากชุดสืบสวนว่าประเด็นของการสังหารในครั้งนี้เจ้าหน้าที่มุ่งประเด็นเชื่อมโยงกับคดีเก่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสทิงพระอย่างน้อย 4 คดีตั้งแต่ปี 2551 คือคดียิงนายสิทธิชัยคดียิงนายช่างโยธาเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอสทิงพระคดียิงผู้ใหญ่บ้านกับลูกน้องคนสนิท2 ศพในพื้นที่ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครคดียิงนายคิวรถตู้สายสงขลาระโนดด้านพันตำรวจเอกนิพนธ์เสลมาดผู้กำกับการสภ.สิงหานครจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้สอบสวนพยานแวดล้อมไปแล้ว3ปากและกำลังเรียกสอบเพิ่มเติมเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนอกจากนี้จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจำนวน3จุดคือหน้าสภ.สิงหานครบริเวณที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิดภายในรถของผู้ตายเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าคนร้ายมีด้วยกันประมาณ5คนเป็นมือปืนที่นั่งอยู่หลังกระบะ3คนและภายในรถอีก2คนโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิไททันสีดำ4ประตูไม่ทราบหมายเลขทะเบียนซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังไล่ตรวจสอบป้ายทะเบียนว่าเป็นป้ายจริงหรือป้ายปลอมรวมทั้งไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีเพิ่มเติม สำหรับคดีนี้พลตำรวจโทพิสิทธิ์พิสุทธิ์ศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคใต้ได้สั่งการให้ตั้งชุดสืบสวนขึ้น3ชุดคือชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 9 ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนของสภ.สิงหานครและเร่งคลี่คลายคดีโดยเร็วที่สุดเนื่องจากคนร้ายลงมือก่อเหตุอย่างอุกอาจกลางถนน 25 สิงหาคมที่สภ.สิงหานครจังหวัดสงขลาพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการคลี่คลายคดีโดยได้รับฟังบรรยายสรุปความคืบหน้าทางคดีของทีมสืบสวนทั้ง3ชุดรวมทั้งทีมสอบสวนรวมทั้งตรวจวัตถุพยานต่างๆทั้งอาวุธปืน3กระบอกของผู้ตายทั้ง2คนมีปืนลูกซองยาว1กระบอก9 มม 2กระบอกและเครื่องกระสุนรวมทั้งของกลางซึ่งเป็นลูกกระสุนปืน M16 และอาก้าของคนร้ายพร้อมกับวางแนวทางการสืบสวนสอบสวนให้แก่ชุดคลี่คลายคดีใช้เวลากว่า1ชั่วโมงก่อนที่จะออกมาดูสภาพรถยนต์กระบะยี่ห้ออิซูซุแคปรุ่นไฮแลนเดอร์สีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนผ.พึ่งต่อเต่า368สงขลาของผู้ตายและการประมวลเหตุการณ์ของชุดสืบสวนขณะคนร้ายลงมือก่อเหตุพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาเปิดเผยว่าในทางคดีมีความคืบหน้าไปมากทั้งการสอบสวนพยานบุคคลและการรวบรวมพยานวัตถุโดยได้สอบปากคำพยานไปแล้วไม่ต่ำกว่า7ปากส่วนหลักฐานปลอกกระสุนปืน M16 และอาก้าของคนร้ายได้ส่งตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 และศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 10 เพื่อนำมาเชื่อมโยงกับคดีเก่าทั้งฝ่ายผู้ตายและคู่อริซึ่งจากพยานหลักฐานขณะนี้คาดว่าน่าจะสามารถออกหมายจับกลุ่มคนร้ายได้ภายใน2วันนี้อย่างน้อย 1-3 คนโดยเฉพาะหนึ่งในมือปืนที่เจ้าหน้าที่มีข้อมูลอยู่แล้วเป็นมือปืนรับจ้างที่อยู่ในบัญชีดำอันดับ 4 ของตำรวจภูธรภาค 9 และติด1ในร้อยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งการออกหมายจับได้กำชับให้รวบรวมพยานหลักฐานให้หนาแน่นที่สุดโดยเฉพาะอาวุธปืนและรถยนต์กระบะมิตซูบิชิไทรทันสีดำ4ประตูที่คนร้ายใช้ก่อเหตุซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะเชื่อมโยงไปยังกลุ่มคนร้ายซึ่งเป็นคู่อริเก่าของผู้ตายที่ยิงกันไปยิงกันมาอย่างน้อย4คดีและได้สั่งการให้ตั้งด่านตรวจต่อเนื่องไปอีก10วันเพื่อดูความเคลื่อนไหวของรถยนต์คันนี้และคดีนี้ไม่ยากเพราะเจ้าหน้าที่มีข้อมูลเก่าอยู่แล้วและก่อนที่จะมีการยิงก็ทราบข่าวล่วงหน้าว่าจะมีการก่อเหตุขึ้นทั้งนี้พลตำรวจโทจักริดได้ตำหนิการทำงานของตำรวจในพื้นที่ที่ปล่อยปละละเลยไม่มีการตั้งด่านตรวจทำให้คนร้ายสามารถหลบหนีไปได้อย่างไรก็ตามสำหรับคดีนี้มีรายงานจากชุดสืบสวนว่าปัญหาใหญ่ที่ยังไม่สามารถออกหมายจับคนร้ายได้ในขณะนี้คือขาดพยานบุคคลมาชี้ตัว ยืนยันรูปพรรณสันฐานของคนร้ายตามภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะพฤติกรรมในการก่อเหตุของคนร้ายนั้นโหดเหี้ยมเจ้าหน้าที่จึงพยายามติดต่อและเกลี้ยกล่อมเพื่อให้พยานให้ความร่วมมือจึงต้องเน้นไปที่พยานวัตถุและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ให้แน่นหนาที่สุด 27 สิงหาคมศาลจังหวัดสงขลาได้อนุมัติหมายจับนายชาญชัยบริสุทธิ์หรือเต้าอายุ 33 ปีมือปืนอันดับ 4 ของตำรวจภูธรภาค 9 แล้ว 1 คนเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนทั้ง 3 ชุดทั้งภูธรจังหวัดสงขลาภูธรภาค 9 และสภ.สิงหานครเร่งหาเบาะแสเพื่อติดตามจับกุมนายชาญชัยซึ่งพุ่งเป้าหมายในการไล่ล่าไปในพื้นที่ 3 จังหวัดคือซุ้มมือปืนในจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะในจังหวัดพัทลุงที่พบความเคลื่อนไหวล่าสุดพันตำรวจเอกอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้เปิดเผยว่ามีความชัดเจนว่านายชาญชัยอยู่ในทีมยิงเนื่องจากให้พยานชี้ตัวยืนยันถึง3ปากแต่ขณะนี้ยังออกหมายจับได้เพียง1คนส่วนที่เหลือยังยากที่จะออกหมายจับเพิ่มเติมเพราะขาดพยานหลักฐานโดยเฉพาะปลอกกระสุนปืน M16 และอาก้าที่ผลตรวจออกมาแล้วพบว่าไม่ตรงกับคดีเก่าที่คนร้ายใช้ยิงถล่มกำนันสิทธิชัยหรือยิงทีมงานแม้แต่คดีเดียวมีรายงานว่าพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งคุมคดีนี้ได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนทุกจังหวัดในภาคใต้โดยเฉพาะในพื้นที่ภาค 8 และภาค 9 ระดมกำลังติดตามไล่ล่าและจับกุมนายชาญชัยโดยเร็วที่สุดเนื่องจากมีประวัติโชคโชนเคยถูกจำคุกในคดีฆ่าและมีหมายจับติดตัว2คดีส่วนความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนคดียิงนายอาทิตย์หรือยมด้วงมากอดีตผู้ใหญ่บ้านในตำบลปากแตรอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาหนึ่งในผู้ต้องหาฆ่าอดีตนายกเทศมนตรีนครสงขลาล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานและรวบรวมหลักฐานโดยมุ่งปมขัดแย้งไปที่คดีเก่าทั้งยิงอดีตกำนันตำบลปากแตรรวมถึงคดียิงอดีตนายกเทศมนตรีนครสงขลาแต่ไม่เชื่อมโยงกับคดียิงกำนันสิทธิชัยชุมอินและลูกน้องคนสนิท 15 พฤศจิกายน 2560 กำลังตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามนำโดยพันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์ผู้กำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามพันตำรวจโทภัทราวุฒิอ่อนช่วยพันตำรวจตรีธนทัศน์จันอิ่มพร้อมอาวุธครบมือเข้าปิดล้อมภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเพื่อจับกุมนายชาญชัยบริสุทธิ์อายุ 37 ปีหรือ ‘เสือเต้า’ มือปืนอันดับหนึ่งตามบัญชีดำของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และอยู่ในบัญชีมือปืนระดับประเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาหลังจากที่ทางตำรวจกองปราบได้ติดตามความเคลื่อนไหว และทราบว่าเข้ามาพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้โดยเข้าพักอยู่ที่ห้องหมายเลข 7โดยการเข้าจับกุมเจ้าหน้าที่ต้องใช้โทรโข่งประกาศให้นายชาญชัยหรือ ‘เสือเต้า’ ยอมมอบตัวแต่โดยดีเนื่องจากก่อนหน้านี้นายชาญชัยเคยประกาศว่าจะสู้ตายหากถูกตำรวจเข้าปิดล้อมจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมประมาณ 10 นาทีนายชาญชัยจึงได้ยอมเปิดประตูห้องพักออกมามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่แต่โดยดีโดยไม่ต่อสู้หรือขัดขืนเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเอาไว้ได้และจากการตรวจค้นภายในห้องพักพบว่ามีหญิงสาวอีกหนึ่งคนที่อยู่ภายในห้องแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนอกจากนี้ยังพบกระสุนปืนขนาด.357 หัวระเบิดถูกทิ้งอยู่ในโถส้วม 4 นัดและโทรศัพท์มือถือที่ถูกหักทำลายทิ้งไว้ในถังพักน้ำโถส้วมพร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีขาวดำซุกซ่อนทะเบียนหมายเลขกไก่บใบไม้ลอลิง595สตูลเอาไว้ใต้เบาะก่อนที่จะควบคุมตัวมาสอบสวนที่ศูนย์ประสานงานตำรวจกองปราบปรามจังหวัดสงขลาสำหรับนายชาญชัยหรือ ‘เสือเต้า’ ยังมีหมายจับติดตัวอีก 7 หมายตั้งแต่ปี 2550 ถึงปี 2558 ทั้งของศาลจังหวัดสงขลาและของศาลจังหวัดพัทลุงในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองปืนไม่มีทะเบียนพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยคดีที่อุกอาจที่สุดคือร่วมกับพวกอีก 3 คนใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มนายสิทธิชัยชุมอินกำนันตำบลวัดจันทร์อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเสียชีวิตพร้อมกับนายประสิทธิ์ลิมจู้สารวัตรกำนันลูกน้องคนสนิทเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2556 กลางวันแสกๆบนถนนสายสงขลาระโนดและหลบหนีการจับกุมมาได้ตลอดกระทั่งมาสิ้นท่าถูกตำรวจกองปราบปรามบุกจับได้คารีสอร์ทอย่างง่ายดาย